ด้วยกลไกสาเหตุใดก็ตามเนี่ยอาจจะกัดต้มหรือปาล์มไม่พออะไรที่เราเล่ามาเราเล่าไปหมดแล้วนะครับแต่ว่าณวันนี้เนี่ย สินค้าที่ใช้น้ำมันปาล์มเป็นวัตถุดิบ
ครับ
ในการทอดเนี่ยนะครับมีปัญหาแล้วนะครับก็คือว่ามันแพงขึ้น
แล้วก็ ยางพาราก็กิโลหนึ่งตอนนี้เกือบจะ180 บาทแล้ว
180 บาท
แรป180 บาท
เมื่อวันศุกร์นี้เรายังคุยถึง156 บาทอยู่เลย
156 บาทตอนนี้ซื้อขายล่วงหน้า180 บาท
ครับ
แต่ว่าผมเป็นห่วงว่าคนที่อยู่ในภาค คุณนี้ก่อน
ตาลุกวาวเลยใช่ไหมคนอีสานตาลุกวาวเลย
รายได้มันจูงใจ 5-6 ปีนี้เขาเริ่มกรีดแล้ว เกิดการพรากผู้เยาว์ขึ้นมาแล้ว
ครับโอ้โห ภาคผู้เยาว์
เอาปกติเนี่ยยางเนี่ยต้องใช้เวลาเท่าไหร่7 ปีใช่ไหม
อย่างน้อยที่สุด7 ปีถ้าให้สมบูรณ์ต้อง8
7 ปี
ปี
ลำต้นเนี่ยต้อง50 เซนติเมตรใช่ไหม
เป็นอย่างน้อยเป็นอย่างน้อย
อย่างน้อย ถ้า 4-5 ปีเนี่ยก็ลำต้นแค่ประมาณ 30 เซนติเมตรเอง
ใครจะไปรู้หรอว่าอีก 3-4 ปีข้างหน้ากว่าจะรอถึง7 ปี
ยางราคาตก
ปีที่ 7ใช่ไหม
ยางราคาตกนะฮะ แต่ว่าวันนี้เราจะพิเศษหน่อยเพราะว่าเราจะมีศูนย์ข่าวจากทั้ง3ศูนย์ของเรานะครับ
ครับ
ศูนย์ข่าวภาคเหนือศูนย์ข่าวภาคอีสานและก็ศูนย์ข่าวภาคใต้มาร่วมรายการกับเราด้วยนะครับ
เพราะจริงๆต้องมาร่วมอยู่แล้วต้องเข้ามามีส่วนร่วมเป็นหัวหน้าศูนย์นะให้มานั่งเรานั่งอ่านอย่างเงี้ยใช่ไหมคือเป็นหัวหน้าศูนย์เขารู้เรื่องดีกว่าเราด้วยซ้ำไปอยู่ในพื้นที่ของเขา
ครับ
บ้านไกลเวลาน้อยคุณโดม
แล้วทำไมเพิ่งมา
ใช่ไหม
เพราะฉะนั้นต้องใช้เครื่องมือสื่อสารใน
ทำไมเพิ่งมา
มาช้าไปหน่อย
การพูดคุยกัน
ก็ศูนย์ข่าวภาคเหนือก็จะมีคุณสุพีสังหารานนท์นะครับก็จะมาเข้ารายการกับเราด้วยวันนี้นะครับสวัสดีครับคุณสุพีครับ
ครับ
เนี่ยนี่ไง
สวัสดีครับคุณแมนคุณโดมและคุณนิกรครับสวัสดีครับ
อ้าว ครับ คุณสุพี
คุณเฉลียว
ออกทีวีแล้ว
คุณสุพีอยู่ภาคเหนือนะครับแล้วก็
ศูนย์ข่าว ผมทำอยู่ในห้องอ่ะ
คุณแมนคือคุณเฉลียวนะเมื่อกี้เนี่ยทักทาย
อ๋อ เอาออกทีวี
ชื่อจริงชื่อแมน
ครับ
ชื่อจริงชื่อเฉลียวชื่อเล่นชื่อแมน
อะไรพี่ ผ่าน skype
ภาคใต้ก็มีคุณสมชายสามารถนะครับเป็นหัวหน้าศูนย์วันนี้ก็จะมาคุยเรื่องสถานการณ์ภาคใต้กับเราด้วย
ครับ ครับ
รวมถึงอาจจะคุยเรื่องยางด้วยนะครับ
ครับก็สวัสดีคุณสมชายนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเฉลียวสวัสดีครับคุณโดมแล้วก็สวัสดีครับคุณนิกรครับ
ครับภาคอีสานแล้วฮะใครฮะ
คุณเสาวลักษณ์พงษ์พักภูลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ผู้ดำเนินรายการทั้งสามท่านสวัสดีค่ะ
มีเสียงสาวๆเข้ามาบ้างรู้สึกดีใจ
ใช่
ไปภาคใต้ก่อนไหม
ไปภาคใต้ก่อนก็ได้เพราะว่าเราคงจำกันได้ว่าเมื่อไม่นานมานี้นะครับก็มีเหตุคนร้ายได้ไป ปล้นปืนแล้วก็มีการเผาทำลายฐานปฏิบัติการ
วันนี้คือเป็นประเด็นในพื้นที่วันนี้ที่คัดออกมาเป็นประเด็นที่น่าสนใจเรื่องของ
200 กว่า ครับ
ผลพวงจากการปล้นปืน
ปล้นปืนนะครับก็วันนี้เป็นวันแรกที่โรงเรียนบ้านมะรือโบตกที่อำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสได้เปิดการเรียนการสอนนะครับเดี๋ยวเราจะไปคุยกับคุณสมชายนะครับว่าบรรยากาศที่นั่นเป็นยังไงบ้างนะครับวันนี้นะสวัสดีครับคุณสมชายครับตกลงว่าบรรยากาศตอนนี้ที่โรงเรียนบ้านมะรือโบตกเป็นยังไงบ้างครับ
ก็อย่างที่เมื่อเช้าเนี่ยครับอย่างที่คุณเฉลียวเกริ่นไปเนี่ยนะครับก็โรงเรียนนี้เนี่ยตั้งโรงเรียนมะรือโบตกอำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสเนี่ยตั้งอยู่จากห่างจากฐานปฏิบัติการกองร้อย 15121 ชกที่38ที่ถูกยิงถล่มแล้วก็ถูกปล้นปืนไปเมื่อวันที่19ที่ผ่านมาเนี่ยประมาณ100 เมตรเองเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากที่เกิดเหตุเมื่อวันที่19เป็นต้นมาเนี่ยครับโรงเรียนแห่งนี้ก็ได้หยุดการเรียนการสอนเหตุผลก็คือว่าคุณครูมีความรู้สึกไม่สบายใจรวมทั้งผู้ปกครองก็ไม่สบายใจที่จะให้บุตรหลานไปเรียนนะครับก็เลยหยุดมาตลอด แล้วก็วันนี้ก็เป็นวันแรกของการเปิดเรียนวันแรกของการเปิดเรียนเนี่ยก็ยังไม่เต็มที่นะครับโรงเรียนนี้เนี่ยมีนักเรียนประมาณ500 คนวันนี้ไปโรงเรียนกันไม่ถึงครึ่งนะครับเหตุผลก็คือว่าก็ผู้ปกครองแหละครับก็ยังกังวลอยู่นะครับว่ามันจะมีเหตุการณ์หรือจะมีอันตรายเกิดขึ้นกับบุตรหลานของตัวเองหรือเปล่าก็เลยยังไม่ค่อยมั่นใจ ในขณะเดียวกันเนี่ยแม้ทางโรงเรียนจะบอกว่าตอนนี้เนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงเพราะว่าถึงแม้ว่าจะอยู่ใกล้ที่เกิดเหตุแล้วก็ภาพวันนั้นเนี่ยที่ออกไปทางสื่อเนี่ยมันดูน่ากลัวแต่วันนี้เนี่ยในโรงเรียนเองก็มีเจ้าหน้าที่ที่เข้ามาดูแลแล้วก็ให้ ด้านความปลอดภัยกันอย่างเข้มงวดเพราะฉะนั้นเนี่ย ท่านผอ.คุณบุญช่วยเพชรมณีเนี่ยก็เลยบอกว่า อยากฝากไปถึงผู้ปกครองด้วยว่าให้มั่นใจในระบบรักษาความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่นะครับ ให้ช่วยส่งบุตรหลานมาเรียนเพราะว่าเดี๋ยว มาเรียนช้ามาเรียนไม่ทันคนอื่นนะครับเพราะว่าวันเรียนเนี่ยก็น้อยลงอยู่แล้วนะครับสำหรับพื้นที่ภาคใต้เพราะว่ามีเหตุการณ์บ่อยเพราะนั้นเนี่ยการหยุดเรียนเป็นระยะระยะเป็นช่วงๆ5 วัน 7 วันเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อ สามารถที่จะเดินทางมาเรียนได้ก็ขอร้องผู้ปกครองให้ ส่งบุตรหลานมาโรงเรียนนะครับ
ที่สำคัญก็คือว่าโรงเรียนก็ใกล้จะสอบแล้วด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับอันนี้กลัวเป็นอย่างยิ่งนะครับคุณช่วยผอ.เขาบอกว่ากลัวเป็นอย่างยิ่งว่าเด็กจะเรียนไม่ทันแล้วเด็กจะมีปัญหาในการ ต้องสอบนะครับ
กรณีที่ดูแลความปลอดภัยอย่างเข้มงวดเนี่ย มันหมายถึงว่ามันมีอะไรที่มากกว่าปกติหรือเปล่าครับ
ก็คือว่าจะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยดูแลเรื่องของเส้นทางนะครับที่อาจจะกำลังอาจจะมีอยู่เดิมเคยใช้อยู่3 คน 4 คนก็อาจจะเพิ่มเป็น7 คน 8 คนในโรงเรียนที่เคยมีครูอยู่ประจำเฉพาะภายในโรงเรียนก็อาจจะมีรอบๆโรงเรียนนะครับเพื่อให้ผู้ปกครองเนี่ยมั่นใจมากขึ้นครับ
ครับ
เพราะไอ้ไฟล์ XL มันอยู่ที่เดียว
สมชายนะครับ
XL
เรียนไม่
สอง
เวลาเรียน
เป็นสองพัน300
ได้สอบไม่ได้สอบแต่ผมว่าข้างในอนุโลมนะเพราะว่ามันเหตุสุดวิสัยเรื่อยๆ
ลงการเรียนพิเศษเพิ่มขึ้น
เก็บไว้ในเครื่องแล้วแหละ
จริงๆแล้วเนี่ยก็ความคืบหน้าของคดีก็มีเหมือนกันนะครับว่าก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่เนี่ยก็จับตัวผู้ต้องสงสัย8 คน 8 คนมาสอบ แล้วก็ออกหมายจับ3 คน นะครับตอนนี้เนี่ยก็แต่ละคนเนี่ยมีรอย
นี่ที่เราดูเลนเล็กหรือเลนใหญ่
บาดแผลครับมันถูกไหม้คือเขาสันนิษฐานว่า
มีสองตัวเลยอะ จริงๆผมถามแล้วบอกว่าเอา18 200 ตัวหนึ่งแล้วก็เอา 50
รอยแผลพวกนี้เนี่ยเกิดจากอาวุธปืนแน่ๆนะครับก็เลยเอามาส่องไว้ก่อน
แต่ก่อนนี่ที่แถบภาคกลาง
โอ้แต่ 20,000กว่า
เอา 200
ตอนบน
ที่บอกเออเรื่องของคุณใจ
หว่านข้าวไปข้าวไม่งอก
อ๋อ
ครับ
อากาศผิดปกติหนาวเกินไปหรือเปล่า
อากาศหนาว
ผิดที่ผิดทางใช่ไหมมันแปรปรวน
โอ้
แต่ว่าทางภาคเหนือ
แล้วคือที่เหลือมา
ก็จะมีผลกระทบจะมีปลูกที่มีปลูกลำไยมีปลูกส้มปลูกอะไรเนี่ย
เอาแน่นอนแน่นอน แน่นอน ไม่หน้านี้เนี่ยต้องเป็นลิ้นจี่
ก็เป็นอะไรที่ไม่ปล่อยสี
แล้วก็ตามด้วยลำไย
ทำอะไรแต่ใช้ไม่พอละ
อะไรเนี่ยจะหนักแล้วก็ส้ม
ลิ้นจี่กับมะม่วงเนี่ยออกดอกพร้อมกัน ใกล้เคียง
ผมไม่รู้ว่ามะม่วงออกเมื่อไหร่แต่แน่นอนทางภาคเหนือเนี่ยผมรู้แน่นอนนะครับก็คือช่วงเนี้ยช่วงระหว่างมกรากุมภามีนาเนี่ยนะครับผลไม้3ตัวนี้จะออกแต่ว่าส้มเนี่ยมันออกทั้งปีอยู่แล้ว
อ่า อ๋อ
แล้วอากาศหนาวนี่มีผลกระทบ
เดือนไงมัน
เอามีผลเนี่ยฮะตอนนี้เนี่ยปัญหาก็คือว่า
อ่าก็คือบอกว่า
มีโรคกรีนนิ่ง
จะได้มี subscribe ไงว่า1 เดือน
ระบาดเดี๋ยวต้องถามคุณสุพีต้องถามคุณสุพีหัวหน้าศูนย์นะครับคุณสุพีครับโรคกรีนนิ่งที่ระบาดในภาคเหนือเนี่ยจนส่งผลกระทบไม่ว่าจะเป็นส้ม
3เดือน 6เดือนขึ้นไป 2เดือน 1ปี คนละสี่เด็ก อ่าหนึ่งตัวหนึ่ง unit 2 เดือนประมาณ
ลำไยนะครับรวมถึงลิ้นจี่เองนะครับเป็นยังไงครับโรคกรีนนิ่งเนี่ย
อ่าใช่
โรคกินนี้เป็นโรคระบาดที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรียนะครับถ้ามันมีอาการเยอะๆเนี่ย
เออประมาณนั้น
อาจจะต้องตัดต้นส้มทิ้งแต่ถ้าดูบางต้นแล้วก็อาการมันยังไม่เลวร้ายมากขนาดนั้น
มีคนที่ปลูกขายก็มีสองตัวเนี่ย 90 1 ปี2 ตัวเลย
รักษาได้อยู่ครับก็อาจจะไม่ต้องถึงขั้นต้องตัดทิ้งนะครับ
เราเกิน
ตอนนี้เนี่ยในส่วนของส้มเองเนี่ยได้รับผลกระทบมากน้อยขนาดไหน
ที่ว่า
คือจริงๆแล้วถ้าเรามองจากภาพรวมจริงแล้วส้มน่าจะได้รับผล
คือผมกล่าวไว้ว่า
อานิสงส์ค่อนข้างพอสมควรเพราะว่า
เลนเลนขายเขาเปิด
ส่วนหนึ่งคือ
เอา
ตอนนี้
จากมือหนึ่ง
พื้นที่ในการเพาะปลูกของส้มเนี่ยมันน้อยลงเพราะว่าคนหันไปปลูก
เพราะว่ามือสองแม่ง ขาย ไม่กี่ร้อยอ่ะเสียดาย
ส้มไปปลูกพืชทางเศรษฐกิจชนิดอื่นนะทำให้พื้นที่การเพาะปลูกมันน้อยลงนะครับ
ไม่เยอะผมว่ามือหนึ่งดีแล้ว มือสองมันแบบเรา
คือเราไม่รู้ว่าคนใช้เลย
แล้วขณะเดียวกัน
อืม
พอผลผลิตมันลง
เดี๋ยวเจอผม
มันก็เลยทำให้
เดี๋ยวเคลียร์เพื่อนเดี๋ยว
ผมขายแพง
ส้มตอนนี้ราคาค่อนข้างดีโดยเฉพาะส้มตรุษจีนนี่
นี่ ไอ้ถ้าอย่างนั้นยังดีนะมันยังแก้ได้บางคนเจอป้า
ส้มค่อนข้างจะมีราคาแพงเมื่อตอนเช้าที่ผมขับรถสำรวจ
เอาไปล้างน้ำมันเลย
บริเวณตลาดทั่วไปในเชียงใหม่นี่
อืม แต่ผมคนไปถ่ายโอมาเกินขึ้น
ราคาส้มที่ขายปีกหน้าร้านนี่อยู่ที่กิโลกรัมละ60 บาทแล้วถือว่าแพงมากถ้าใกล้จุดถ้าถึงวันตรุษจีนจริงๆน่าจะแพงกว่านี้ครับ
เลยบอกว่าถ้าสองมือสองก็ต่ำกว่า 70% แล้ว
ก็เกษตรกรนี่หันไปปลูกพืชอะไรบ้างครับ
อ่า
ราคาแม่งขายแบบไม่ค่อยตรงเลย
ต้องไปดูนี่ดีของผมอ่ะเพื่อนผมเคยแบบไปจับ
ตอนช่วงนี้หลังจากที่เกษตรกรที่
แตกหมดแล้วมือสองไม่รู้ว่าของจริง
เริ่มจากปลูกส้มมาหันไปปลูกลิ้นจี่ลำไยนะครับแต่ว่าพอไปปลูกแล้วสุดท้ายก็เจอปัญหาเดิมๆคือ
ของขโมย ต้องลองดูต้องลองดู
คือต้องไป
ราคาผลผลิตการตกต่ำสุดท้ายขอรัฐบาลช่วยเหลือก็สุดท้ายก็เป็นวงจรอยู่ติดกันมาโดยปัจจุบันนี้ก็ยังแก้ปัญหาไม่สำเร็จนะครับ
ปรับเสี่ยงสูง
ลำไยกับลิ้นจี่เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพื้นที่เดียวกันนะครับที่ปลูกจังหวัดไหนที่ได้รับผลกระทบมากสุดครับตอนนี้
เชียงใหม่ลำพูนครับที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดนะครับตอนนี้ครับเพราะว่าภูมิอากาศเชียงใหม่ตอนนี้ต้องยอมรับว่าอากาศมันหนาวแบบปกติแล้วก็หนาวนานนะครับ มันก็เลยได้ทำให้ชาวสวนลิ้นจี่นี่ค่อนข้างที่ได้รับผลกระทบค่อนข้างมากนะครับถือว่าเป็นวิกฤตหนักในรอบ10 ปีนะครับ ผลผลิตตอนนี้คาดว่าจากปกติแต่ละปีที่ผลผลิตจะออกสู่ตลาดนี้ปีที่แล้วประมาณ 7,000
ไม่ได้ส่งมาเลยอ่ะ ไอ้ลิงก์อ่ะอ๋อ
เดิน
ตัน พอได้รับผลกระทบจากอากาศแปรปรวนนี้คาดว่า
เดี๋ยวเขาเดินมากัน เขาได้
จะมีผลผลิตออกสู่ตลาดแค่ประมาณสัก 700 ตันนะครับ
เดี๋ยวพี่ก็มาด้วยแหละเดี๋ยวเอา
ใช่
อันนี้หมายถึงส้มใช่ไหมฮะหรือว่าลำไยฮะ
อันนี้คือลิ้นจี่ครับตัวลิ้นจี่ครับ
ครับ
ส่วนลำไยนี่ที่จะได้รับผลกระทบคือ ลำไยนี่ได้รับผลกระทบจากอากาศที่มันแปรปรวนเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวหนาวก็หนาวจัดมันก็ทำให้ผลผลิตของลำไยเนี่ยพอมันเจออากาศร้อนแล้วมาเจออากาศหนาวมันทำให้ ลูกลำไยนี่มันกรอบและมันแตกง่าย นะครับมันก็ทำให้ผลผลิตของลำไยเนี่ยคาดว่าปีนี้จะออกน้อยแต่ว่าด้วยความว่าคนแถวเชียงใหม่ลำพูนส่วนใหญ่ก็คือปลูกลำไย เป็นส่วนมากนะครับดังนั้นผลผลิตคาดว่าปีนี้แม้ว่าจะออกน้อยแต่ว่าคงไม่แตกต่างจากปีที่แล้วนะครับ
มันมีผลโรคยิ่งมีผลทำให้ลำไยเนี่ยมันร่วงก่อน
แต่เนี่ย ไปเจ็บ มันขายซิกมา 11,000ใช่ไหมมือสอง
ที่จะ โตเต็มที่หรือเปล่าครับ
มีคนมาโพสต์ใส่ว่า11,000ตอนนี้700 บาท
โรค greening มันจะเป็นในส่วนของลิ้นจี่นะครับส่วนของลำไยนี่จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ
คือคนโทรหาบัญชีแทนสามเยอะ เดือนเดียวแม่ง
เนี่ยบางคนอ่ะเอามาขายอ่ะ
อากาศแปรปรวนซึ่งมันจะมีเพราะว่า
เอามาขายก็เองบางคนก็แพงถูกป่ะ
ถ้าเราสังเกตจากปีที่ผ่านมาคือ
เออไม่ดูที่ทำการตลาดตอนแรกปัจจุบันไง
อากาศร้อนก็ร้อนจัดพอร้อนจัดไม่เท่าไหร่ก็มา
เตรียมซื้อ 16,000 เนี่ยเมื่อ 2 ปีเนี่ยเขาขาย
ฝนตกพอฝนตกก็มาอากาศหนาวหนาวจนหนาว
เออ
ไม่ได้พูดถึงนะ
มาปีนี้พอมาเจออากาศหนาวเย็นเย็นจัดหนาวหนาวนาน
ขายต้องดูราคาตลาดกลางนะ
ไอตัวผลผลิตของลำไยนี่มันปรับตัวไม่ทันพอปรับตัวไม่ทันการออกดอกออกอะไรผลผลิตมันก็ออกน้อย
บางคนแบบไม่ได้ดูไงเกิดมาถึงแบบ ไม่รู้อ่ะ รู้ว่าผมซื้อแพงไงเออ
บางส่วนก็ล้มตายเป็น จำนวนมากนะครับ
ชาวสวนก็แก้ไขปัญหาอย่างไรครับ
ชาวตอนนี้ ครับผม
ต้องแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างไรครับ
คือในปีนี้ส่วนหนึ่งต้องยอมรับว่าเกษตรกรคือบางส่วนเขาก็ไม่คาดคิดว่าเขาจะมาเจออากาศแปรปรวนที่มันแปรปรวนมากขนาดนี้นะส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับสภาพ กับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นส่วนหนึ่งก็คือตอนนี้ก็คือต้องมาดูแล้วว่าตกลงว่าปีนี้ผลผลิตที่จะออกสู่ตลาดจะมีมากน้อยขนาดไหนจะพอใช้หนี้ใช้สินให้ธกส.ที่จะให้ไปกู้ยืมมาหรือเปล่า ปีนี้อาจจะเป็นวิกฤตอีกปีหนึ่งของชาวสวนทั้งลิ้นจี่ลำไยนะครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
เอ๊ะก็ต้องตั้งใจว่าปีนี้อาจจะต้องกินลิ้นจี่ราคาแพงขึ้นหน่อย
ครับ
แต่ว่าน้อยลง
ก็จริงๆลิ้นจี่เนี่ย ในตลาดทั้งหมดเนี่ยประมาณ 7,000 กว่าตันนะครับปีนี้ลดลงไปประมาณ 10% นะครับก็ถือว่าไม่เยอะนะฮะก็น่าจะได้ราคาที่อยู่นะครับขณะที่ เอาขออภัยฮะเมื่อกี้นี้เป็นลิ้นจี่นะครับส่วน ส้มเนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยมีพื้นที่เพาะปลูก200,000 ไร่ นะครับก็คาดว่าผลผลิตเนี่ยจะเหลือเพียงแค่ 40,000 กว่าไร่เท่านั้นเองนะฮะก็
ฟังเรื่องยางพารา ผมฟังก็ฟังแต่ข่าวดีคนภาคใต้นะคนถ้าหลับตามองคนภาคตะวันออกภาคใต้ยิ้มเลยนะ
ครับ
ราคายางตัวนี้ก็ขึ้นเท่าไหร่ละ
โอ้ยตอนนี้เนี่ย160
หมายถึงยางแผ่น
ยางแผ่นดิบ
ยางแผ่นดิบ
ถ้าหากว่าซื้อน้ำยางตอนนี้ก็ประมาณกิโลละ140 กว่าบาท
146 บาท ถ้ามองในภาคอีสานเมื่อ
ภาคอีสานปลูกกันเยอะแล้วนี่
ปลายปีเนี่ยขึ้นไปเฉพาะจังหวัดใหม่นะจังหวัด77เนี่ยนะว่าที่จังหวัดใหม่บึงกาฬเนี่ย300,000
บึงกาฬ
กว่าไร่นะแล้วก็ พอไปดูปั๊บเนี่ยก็คือว่าในส่วนที่จังหวัดบึงกาฬหนองคายเนี่ยเขาปลูกก่อนเพื่อน
ครับ
แล้วก็ยางบางส่วนที่ปลูกรุ่นแรกๆเนี่ยนะรุ่นบุกเบิกเนี่ยกำลังจะโค่นแล้วก็
ไอโครงการ1 ล้านไร่
อ๋อไม่ใช่1 ล้านไร่มาทีหลัง
รุ่นแรกๆเนี่ยรุ่นแรกๆน่าจะปลูกสมัยอีสานเขียว
แรกๆประมาณ
อีสานเขียวสมัยพลเอกชวลิตยงใจยุทธอันนั้นกรีดแล้ว
ติดแล้วแต่ว่าส่วนหนึ่งก็คือขยายมาหลายหลายพื้นที่เหมือนกันเช่นหนองบัวลำภูขอนแก่นชัยภูมิเลยเมืองเลยบางที่โอ้ยอุดรตอนนี้ไปมีทั่ว
ครับ ครับ รอ
ก็ไปดูว่าคนปลูกยาง กระทบยังไงในภาคอีสานเพราะตอนนี้เนี่ยก็คือว่าราคายางมัน พุ่งขึ้นมาสูง
มันจูงใจให้กรีดมาก
มันจูงใจให้กรีดแล้วส่วนหนึ่งก็คือว่าพอได้เงินมาเนี่ยมันขาขึ้นอ่ะมันดิ่งขึ้นมาอย่างนี้เนี่ยถ้ามันลงอย่างนี้ทำยังไงเอาไปดูฟังกับคุณสาวรักษ์ครับจากขอนแก่น
สวัสดีครับคุณเสาวลักษณ์ครับ
สวัสดีค่ะราคายางที่เป็นขาขึ้นนี่บางครั้งก็ต้องมองด้วยนะคะว่าอาจจะเป็นทุกขลาภก็ได้เพราะเหตุผลหนึ่งก็คือว่าตอนนี้ที่มีการมองเนี่ย เขากลัวกันเรื่องของการใช้จ่ายเงินเพราะปัจจุบันเนี่ยคนที่รู้จักเก็บก็จะเก็บแล้วก็บางคนเนี่ยที่เราไปคุยด้วยเนี่ยเขาก็มีรายได้เดือนละเป็นแสนจากราคายางในช่วงนี้เขาก็เตรียมจะสร้างบ้านใหม่ ซ่อมแซมบ้านแต่สำหรับในบางครอบครัวที่น่าเป็นห่วงคือเริ่มเอาเงินในอนาคตมาใช้เพราะมั่นใจว่าราคายางปีนี้ดียังไงเดี๋ยวกรีดแล้วก็ต้องได้เงินแน่นอนก็เลย ค่ะ
พูดอยู่แล้วใช่ไหมว่าจะได้เงินเข้ามา
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นก็เลยเอาใช้ก่อนเปรียบเช่นเดียวกับคล้ายๆกับเรามีบัตรเครดิตนะคะ ก็เลยใช้วิธีการก็คือ ไปถอยรถป้ายแดงเอ่ยซื้อโทรศัพท์มือถือผ่อนเครื่องใช้ไฟฟ้าซึ่งหากมองในอีกแง่หนึ่งก็คือว่าปีนี้ดีดาวน์รถแล้วปีหน้าล่ะ ถ้าเกิดว่าราคายางไม่ดีหรือเกิดน้ำท่วมอะไรก็ตามที่เกิดภาวะที่ไม่ได้เงินตามปกติเงินผ่อนเหล่านี้จะทำอย่างไรก็มีการเตือนกันมาว่าเกษตรกรช่วงนี้ที่ได้ตังค์ได้เงินกันจากการขายยางราคาดีๆเก็บไว้ค่อยๆคิดค่อยๆใช้ ที่สำคัญจะใช้จ่ายอะไรเนี่ยก็ให้ใช้เป็นเงินสดอย่าไปใช้เงินผ่อนหรือกู้ยืมกัน ในส่วน ราคายางตอนนี้เนี่ยนอกจากที่จะมีผลดีกับเงินหมุนเวียนแล้วเนี่ยอีกอย่างหนึ่งก็คือที่นาที่ไร่ที่เคยเป็นที่รกร้างว่างเปล่าเนี่ยอย่างเช่นในจังหวัดหนองบัวลำพูเนี่ยพื้นที่บางแห่งเนี่ย ไร่หนึ่งเนี่ยเมื่อก่อนเขาขายกัน20,000ก็แทบจะไม่มีใครเอาตอนนี้ถ้ามีที่ว่างไร่หนึ่งเนี่ยประมาณ60,000 บาท ส่วนบางที่เนี่ยถ้ามีต้นยางที่ยังกรีดไม่ได้มีลงต้นยางไว้บ้างเนี่ย80,000 บาท ยางที่พอกรีดได้ก็150,000เลยค่ะ ตรงนี้น่าสนใจว่านอกจากเศรษฐกิจตรงส่วนของค่าใช้จ่ายปกติจะสะพัดแล้วเนี่ยที่นาที่ไร่ที่ไม่มีราคาตอนนี้มีราคาขึ้นมาแล้ว
ครับ แต่ที่น่าเป็นห่วงก็คือว่าเกษตรกรที่ปลูกยางไว้ได้5 ปี 6 ปีเริ่มทยอยกรีดเนี่ยอันนี้คือกรีดก่อนกำหนดเนี่ยได้มีใครไปเตือนเขาบ้างไหมว่ามันจะเสื่อมโทรมลงไปเร็ว
มีค่ะคุณเฉลียวแต่ว่าเงินมันเห็นอยู่ตรงหน้านะคะ
ฮะ
เป็นใครใครก็อดไม่ไหวจะไปรออีก2 ปีก็ไม่รู้ว่าอีก2 ปีจะได้เงินหรือเปล่า
ครับ
เอาปีนี้เลยดีกว่าค่ะส่วนอนาคตจะเกิดว่าต้นยางจะมีปัญหาหรือว่าจะเป็นเรื่องของอนาคตเอาเงินตอนนี้จับของเป็นๆดีกว่าค่ะ
ก็คือมีอยู่ตรงหน้าแล้วเอาไว้ก่อน
เอาป้ายแดงไว้ก่อน
ใช่ ใช่ค่ะ
แต่ว่าเป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงเพราะว่าถ้าเรากรีดเร็วเนี่ยคือยางมันจะเสื่อมสภาพเร็วแทนที่จะกรีดได้สัก25
ตรงนี้แหละน่าห่วง
ปี30 ปีมันกรีดได้แค่15 ปีเนี่ยผมว่าอันนี้คือเรื่องที่ในเชิงวิชาการเนี่ยน่าจะต้องเข้าไปให้ข้อมูลกับชาวบ้าน
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวปลูกเพิ่มเอา
มันต้องรออีก5 ปี
รออีก5 ปี
มันไม่มีดอกเบี้ยถ้าต้นตาลจะ ต้นยางตายไปหมดเขากรีดเฉย
แล้วหน่วยงานภาครัฐนี่เขารู้เรื่องพวกนี้หรือเปล่าฮะ แล้วเขาทำอะไรกันบ้าง
รู้ค่ะแต่ รู้แล้วก็ให้ความรู้อยู่ค่ะแต่ว่าเกษตรกรก็เลือกบางส่วนนะคะก็เลือกที่จะเอาเงินตรงหน้ามากกว่าถึงจะได้ผลผลิตน้อยก็ยังดีกว่าไม่ได้เงิน
ครับ
เพื่อนบ้านใครๆเขาก็มีเงินมีของใช้ใหม่ๆเราจะนั่งรอดูต้นยางเราอีก2 ปีก็คงไม่ไหวอะค่ะ
นั่งสูดออกซิเจนอยู่เขาก็ไม่ไหวใช่ไหม
ค่ะ
เอาละครับขอบคุณครับคุณสาวรักษ์คุณสุขีและก็คุณสมชายสามารถนะครับทั้ง3ศูนย์นะครับเดี๋ยวค่อยมา
ครับขอบคุณครับ
คุยกันใหม่นะครับวันนี้ขอบคุณมากครับทั้งสองทั้งสามท่านเลยครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
และยางพาราล็อตใหม่เนี่ยกำลังจะ ทยอยปลูกนะครับเพราะว่าโครงการ